สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผักกาดดองหมูสับต้มมะนาวนะคะ ส่วนประกอบหลักๆก็มีตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นพริกหั่นซอยค่ะ มะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมรากผักชีค่ะ ตามด้วยผักกาดตามใจชอบเลยนะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดค่ะ ปิดฝาค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะใส่รากผักชีก่อนเลยค่ะ ขอบๆนั้นเป็น เอ่อ ที่เราต้มหมูเมื่อกี้นะคะ พอดีใช้หม้อเดิมเลยค่ะ ใส่รากผักชี รอน้ำเดือดนะคะ ปิดฝาค่ะ อ่า น้ำพอเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูสับที่เราต้มสุกเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า <laughs> น้ำกระชอกใส่น้ำเยอะไปหน่อยค่ะ เมนูนี้ต้องซดน้ำเยอะๆเลยนะคะ อร่อยมาก คนคนคนโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงค่ะ ซอสดำนะคะ ซอสเห็ดหอมค่ะ รสดีนิดหน่อยนะคะ อ่ะ รสดีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนน้ำผักกาดดองเราก็ต้องใส่ไปด้วยนะคะ เก๋ใส่ไปตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เราทำกันได้ค่ะ ขั้นตอนนี้คือใส่ผักกาดดองค่ะ น้ำผักกาดดองเก๋ใส่ตั้งแต่เที่ยวแรกแล้วนะคะ ตอนที่ว่ารอน้ำเดือดอะค่ะ อันนี้ใส่เนื้อผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองอันนี้เก๋ซื้อที่ ซี เจ นะคะ แล้วก็เราก็ปิดฝารอเดือดค่ะ นี่เลยเดือดแล้ว แล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่พริกค่ะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ อยากเผ็ดมากใส่มาก อยากเผ็ดน้อยใส่น้อยได้เลยค่ะ ความเปรี้ยวของน้ำซุปนะคะ มันก็จะได้จากน้ำผักกาดดองเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเราใส่มะนาวอีกนิดหน่อยก็ปิดฝาทานได้เลยค่ะ อันนี้เราโรยผักชีต้นหอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เราทำกันได้นะคะ เด็กหอ เอ่อ พวกพนักงานออฟฟิศที่อยู่ตามคอนโดนะคะ ทำกันได้เลยค่ะ อันนี้ใส่น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมค่ะ รับรองเมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ นี่เลย น่ากินมาก หอมน้ำมะนาวนะคะ หอมผักกาดดอง แล้วก็คือเป็นเมนูง่ายๆที่เราทำกันได้ค่ะ เมนูเย็นนี้ของเก๋ก็คือ ผักกาดดอง หมูสับน้ำมะนาวค่ะ นี่เลย นี่ตักใส่ชามนะคะ นี่เลย น่ากินไหมคะ ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ก็จบกันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย